หลานมาเยี่ยม หลานสิได้เมื่อแล้วบ้าน สิลาเมื่อ เป็นผู้
เอาคุยกับมัมกันนะ จำได้บ่จำมัมได้บ่
นี่หลาน
ได้อยู่ว่าซั่น
ได้อยู่
อืม
บ่
ดีใจบ่ ดี
ได้อยู่น้ำหลานไปนั่นละมานี่ เห็นบ่ อยู่น้ำลูกน้ำหลานไปเนี่ยเด้อ เออมันสิหมดยามใดก็ปล่อยมันไป
อืม
ตามสภาพของเขานั่นแหละ มาอาศัยเขาอยู่ชั่วคราว แล้วก็ทิมไป ไปหาหม่องอยู่ไหมที่มันดีกว่านี้
สังขารล่วงโรย
ไปหรอบ่ยาย
<laughs> เพิ่นดีใจแล้วเพิ่นก็สิยิ้มแต่ว่า
ถ้าสั่นถ้าสั่นอยู่ เบิ่งเบิ่งจากอาการเราเนี่ยเรา
จ้ะ
เราเราคิดบ่ออก
แม่น
คิดบ่ออกแต่ว่า
คิดบ่ออกแต่ว่าคล้ายๆกับในความทรงจำ
แต่ว่าในความทรงจำนี่น่าจะจำได้
ในความทรงจำสิมี
คิดบ่ออกว่ามันไผอยู่ในแห้งเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน
อืม
แนวบุญเอาบุญนำ
นี่เรา
มาตาปิตุอุปัฏฐานัง
นี่เราได้บุญ
การเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นอุดมมงคล
ได้บุญใหญ่นำนี่แล้วนี่
ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดคิดได้ผู้ใดเฮ็ดเอานั่นน่ะผู้นั้นจะมีบุญวาสนา เป็นเทวดา การเลี้ยงดูบิดามารดาเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญบ่ให้เทียม ลูกเต้า เนี่ยเกิดมาแล้วอาศัยพ่ออาศัยแม่นี่ดูแลก่อนเลี้ยงดูก่อน เมื่อเฒ่าแก่ชรามาก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานนี่มันเป็นธรรม เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญผู้มี อุปการะ ให้มีกตัญญู คือลูกลูกหลานนี่นะ ให้มีกตัญญู เลี้ยงดูบิดามารดายามเพิ่นเฒ่ามาอย่าถิ่มอย่าปา คันผู้ใดบ่บ่เลี้ยงดูบิดามารดามันก็เป็นบาปเป็นกรรมเด้ เป็นบาปเป็นกรรมกับผู้นั้นคือกัน ลูกหลานก็สิถิ่มเจ้าของคือกัน มันมีอานิสงส์เบิดเฮาเฮ็ดเฮาทำอยู่นี่ ผู้ใดเลี้ยงดูบิดามารดาเนี่ยมันเป็นเทวดา ใจเป็นเทวดา พ่อแม่นี่ก็คือพระอรหันต์ในบ้านเป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่ ผู้ใดผู้ใดเห็นตัวนี้ผู้ใดเฮ็ดตัวนี้ก็คือเป็นลูกของพระอรหันต์น่ะ ก็คือใจใจเป็นเทวดา บ่ตกต่ำมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สำหรับผู้ที่มีความกตัญญูเลี้ยงดูบิดามารดา ผู้เจ้าคนสรรเสริญในมงคลสามสิบแปดนั่นแหละมีมีโย มาตาปิตุอุปฐานังการ อุปถากการดูแลบิดามารดามันเป็นอุดมมงคลผู้เจ้าคนสรรเสริญ นั่นแหละเฮ็ดเอาเด้อบัด ฝากฝากไว้ครับกับหน้า กับหน้าบ่าวหน้าสาวทั้งสองดูแล ผู้ที่เพิ่งอาศัยมีเท่านี้เด้
พานละนาถึงขอการแทนคุณของพ่อแม่ เบาแต่เพียงย่อย่อดอกเป็นขอว่าเก้าไข่ อ่านว่าคุณพ่อแม่นั้นก็ได้หนักกว่าภูเขาแม่นเสียวยังซาเทียบทันบ่มีได้ แม่นไผไผก็เห็นรู้หมู่สุคนกะล้นเปียมเหียมสิจะบอกแจ้งดอกเป็นแลเทศนา ฟังจากน้อยขอเวลาจากน้อยสากอนหน้าคอยสิว่าเป็นคำก่อนควรมีนอนมันดากะมากมายหลายแท้ เฮานั้นแม่สิทำให้ทำแนวใดสิกุมค่าอาตมาสิก้าวเอาอันของเขา ต่อพระคุณ หาประการอย่าได้บุญสิอบอุ่นบุญสนองเบาตามของพระสัมมาเทศนาเอาไว้ จังว่าข้อที่หนึ่งคือการให้และแทนคุณเลี้ยงตอบตามดาบอบแบบเบื้องให้เฮาเลี้ยงตอบสนอง เลี้ยงพ่อแม่นั้นจะต้องบ่บกพร่องทางใดทางกายใจสมบูรณ์สิเกิดคุณควรค่า ธรรมดาของคนเฒ่าสิใจเบาอยู่จากน้อยหาลังเถื่อคือจังเด็กหนุ่มน้อยอ่อยบางบัดหางอน อย่าให้เพิ่นเดือดร้อนนั่นลูกอังขังโอกข้อที่สองสิโย โยกจากการงานที่เคยสร้างพอสังขารเพิ่นลอยล่างเพิ่นลอยลา บอกกาแก่อย่าให้พ่อแม่สู่ดอกสู่คำบิกต่อไป โปรดพาลาเพิ่นไว้ให้เข้าวัดฟังธรรมเกียรติกรรมทำทานคู่สู่แนวประสานไว้ ข้อที่สามดำรงให้วงตระกูลของท่านได้แก่การก่อตั้งตามแท่พ่อแม่ตน ให้ฝูงชนได้ยกย่องสู่เสิร์ชวงตระกูลจงเพิ่มพูนความดีให้เกิดมีมวลพร้อม ข้อที่เสียป่าเพื่อตนเป็นคนน้อมถนอมใจของพ่อแม่แน่เดือ อย่าได้เห็นโนแก่ดินเลยดวงบ่ห่วงงาน มรดกพ่อแม่ทานเพิ่นสิแบ่งตามขาบวนประพฤติตนให้สมควรสิหับมูลคุณค่า ข้อที่หาทำบุญสร้างยามเพิ่นวางเสียบจากฝากกุศลส่งให้หาทานอุทิศผล คุณเพิ่นหลายมากล้นพ้นที่พันลานา บุตรธิลาจะเดิมแทนตอบสนองสองทาน หาประการที่ใครแจ้งให้สมบูรณ์อย่าบกพร่องคนกะจังได้ยุกยอง ขันโย เว้า ว่า แต่นี้นั่นดอกนาสัทธา อยู่ โอ้ยุมมือ คันเวทจังสีเขาสิว่ามาหมู่ ทั้งเป็นลูกอากตัญญู หมู่คนกะยันเยยขอเสลยพ่อหูกตัญญูสิดีเลิศมงคนเกิดยิ่งแล้วสิเป็นแก้วนั้นค่าคุ ณ เพิ่นว่าต่อกลางให้หากเป็นแก้วของกาเพิ่นว่าน้องกลางนาคเป็นแก้วของเขาสวมผู้โทผู้เฒ่าหากเป็นแก้วลูกหลาน อาตมาขอเฮียนเสินทุกทุกทานขนิ่งแห่งมันดาเนดือ ทางมีนาพ่อแม่ตนนั้นทนเดียง เพียงแต่มันมีทองกับปุ่นปองตุ้มตอมทมจนลูกออกมุมนุ่มจูกะสู้กินนะ จางว่ายุงได้เห็นบ่อยไตตอมกาดเบิ่งให้ดีวิพาดได้สอกหาป่าแปง จางเม่นแพงเพียนเลี้ยงเม่นเบิดเปลืองก็ต้องใจทั้งลูกสาวลูกสายว่าเม่นฮักทอเท่าเสมอลำว่าดังกัน เพราะว่าลูกนี่นั้นก็เป็นส่วนของชีวิตแท้แล้วแนบสนิทดวงใจอุ่นพระทัยบัดเห็นนาม คำแรงมา อยู่เพียงพร้อมอยู่ดอมกันพ่อแม่ลูกกินข้าวแลงนางล้อมได้เพียงพร้อมคู่สู่คน คือจังสุกเยียงหล่นจำป่าปนกับผักดองทั้งแก้วบองของประจำแซ่บทุกคำย้ำจำ เสร็จแล้วหันไปยำปูนผู้เขียวมากแม้นทุกยากกะบ่อนใจกะสู่นั้นซึ้นลาย มองเห็นน้องหยอกอายมองเห็นอายหยอกน้องคือจังคองในหูลาบัดยามนอนก็ได้นอนเต็มตาตื่นขึ้นมาก็หายง่วง ว่าแม่นโลกากว้างจากกะวันบ่สุขท้อแท้แล้วมีลูกเต้าเมียแม่พ่อยังเสถียรอยู่อย่าง สวรรค์โอ เสือนมานุ น้อม เอาละบัดนี้นานขอสรุปปงนี้ขีดเอ่ยพระเสียพระสัทธาศาสดาเพิ่นตรัสสอน สอนให้คนเอา กตัญญู ไว้ว่า นิมิตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตัง ความกตัญญูนี่กตเวทีสองคำนี้เพิ่นสิว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีแท้ละนาพระองค์กาประกาศสอน ขอให้เฮาหวนคืดย้อนอดีตเก่าที่กายมาพ่อแม่เฮาสรรหาคู่สู่แนวทางขาย นับแต่กายของเงานี้ได้มีมาอยู่ในโลกหากเป็นพ่อแม่เลี้ยงเพียงพร้อมพำเสมอ คิดให้ดีแน่เด้ออย่าเฟ้อปวงลืมหลังไผว่ายังลืมคุณอย่าบุญเบใจเสีย อย่าเลยเพ พังด้วยนั้นมินกวยบ่คึดเทียกบ่มี พ่อแม่กะบ่มีมือนี้คะนิ่งพ่อบ่ละคุณ เขียแต่พี่หอดพุ่นให้กะจางจุงเจียดจังสิเห็นชีวิตพ่อแม่ตนนั้นทนสร้าง บ่ต้องนำมังหลายแนวทางเก่าอยู่ยุ่มมือ นั่งอยู่นี่ฟังอยู่นี่ล้วนแต่เป็น ผู้นั้นมาแล้วสู่ประการ พ่อแม่เฮาเสียเขาต่างบ้านอุปถากพิลักสมควรเฮาถนอมมากต่อพระคุณกุนเกือ เพิ่นบ่เหลือจริงนาเดียวกะลาจากเฮาก่อนตอนเพิ่นยังอยู่พ่อแม่ทอมบางอย่าห่างนี้พ่อกับแม่มีผู้เดียวเท่านี้สิมีอีกสิหาใส่อยู่มือ คันพอไปก็เหลือยังแม่ผู้เดียวเพียงนานนะ คันแม่ไปกะมวนหันหาใส่เนื้อจังสิแกนอยู่ เอ้ยจังสิคือผมแทนผู้แต่กกแต่เขาอันสองเท่าผู้เปี่ยมคุณ เว้าไปหลายย่านญาติโยมนั้นคือบุญย่านเจ้าคุณมัวมองบางคนสองผมแทนไปอยู่แดนสวรรค์แล้ว บ่แม่นแนวสิมาคนแม่นดูตนก็ได้เป่าคืดหอดสองแก้มเจ้าให้ทำสร้างสวนกุศลเด้อยุ่มเด้อ เกียรเสียหายบาบุญจากคุณสิเป็นแสวละเทศนาไม่ตั้งแต่พ่อเพียงนี้ ขอจบที่บทปัน บรรยายก่อนสิ้นนาที ขอความสุขสบายดีเกิดเมียโนแก่ทาน ศรัทธาเจ้า ควงสุข คนนั้นดอกเด้อศรัทธาอยู่